ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำการเกษตรนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเกษตรกรยุคใหม่เดี๋ยวนี้ทำเกษตรไม่จนแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถสร้างรายได้เป็นล้านเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ปุ๊กขาดังนั้นในวันนี้นะคะ ตุ่นและพี่ปุ๊กค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะที่นั่นนะคะเขามีการปลูกขึ้นช่ายเงินล้านค่ะ โอ้โห จะทำได้อย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ เกษตรมีดีวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดราชบุรีที่ถือว่าสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวนะคะอาชีพที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือการปลูกขึ้นช่ายนั่นเองค่ะโดยสถานที่แห่งนี้มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการเพาะปลูกเจ้าขึ้นช่ายซึ่งช่วยให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพและสามารถลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยล่ะค่ะ
ขึ้นช่ายนี่จะแพง ทุกปีที่หน้าฝน ถามว่าทำไมรู้ว่าแพงบางคนก็ยังทำทำไมทำไม่ได้ เนื่องจากสภาพอากาศปัจจัยทางธรรมชาติ เพราะว่าผมจะคอยเช็คตลอดว่าดูพยากรณ์ของกรมอุตุตลอดว่า อย่างผักเนี่ยมันจะมีนครปฐม ราชบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสาครนนทบุรีปทุม นครราชสีมา กลุ่มเหล่านี้จะเป็นผู้ที่ปลูกผักออกมากกาญจนบุรีที่หนึ่งแต่เราดูว่าฝนไปตกที่ไหนเยอะ ถ้าตกที่เขาเยอะ ของแม้ของมากอยู่ของกำลังราคาถูกอยู่ฝนตกที่อื่นเขาเน่าเสียหมดเราอยู่เราก็รักษาได้เราก็ราคาดีซึ่งตรงนั้นมันก็จะมีผลกลับมาว่าฝนตกเยอะแล้วเราต้องเตรียมต้นให้พร้อมต้องบำรุงให้สมบูรณ์มากที่สุดให้ลำพืชให้ต้นพืชมีความแข็งแกร่งทนต่อโรคมากที่สุด
อาชีพนี้ยังถือว่าเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงซึ่งเปรียบเทียบได้ว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในประเทศและที่นี่เขายังมีการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อเป็นการบำรุงดินปรับสภาพดินให้เหมาะสมต่อการเพาะปลูกอีกด้วยนะคะ
ปัญหาในการปลูกถ้าในการปลูกถ้าเอาเรื่องโรคแมลงก็จะหนักขึ้นช่ายจะหนักไปทางของเรื่องเชื้อราในดินมากกว่า วิธีแก้ของผมก็คือใส่ปูนขาว เพราะว่าดินที่ทำให้เกิดเชื้อราคือดินที่มีสภาพความเป็นกรด ดินที่มีสภาพความเป็นกรดจะเอื้อมหน่วยให้เกิดเชื้อราวิธีแก้ก็คือทำให้ดินเป็นด่างดินให้เป็นด่างก็คือใส่ปูนขาวไม่ต้องไปใช้สารเคมีเยอะแต่ถามว่ายังคงใช้ไหมก็ยังคงใช้ แต่เลือกใช้ตามความจำเป็นและเหมาะสมเท่านั้น
การปลูกขึ้นช่ายนับว่าเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้สูงถึงหนึ่งล้านบาทแต่จะสามารถปลูกได้เพียงครั้งเดียวในรอบ สามถึงห้า ปีและในช่วงเทศกาลจะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ผมคิดว่า ในอนาคตอาชีพเกษตรยังคงไปได้สวยงามเพราะว่ามีคนทำนายไว้สามอาชีพในอนาคตคือหนึ่งแพทย์เภสัชกรพยาบาล เพราะผู้คนจะเจ็บป่วยมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นสองวิศวกร ที่อยู่อาศัย คนมากขึ้นที่อยู่อาศัยจะต้องทำยังไงให้ออกแบบให้คนอยู่อาศัยได้มากที่สุดสบายที่สุดทั้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทรัพยากรทุกอย่างมีจำกัดต้องออกแบบให้ทุกคนอยู่ได้สบายที่สุดและสามอาชีพเกษตรกร เพราะว่าผู้คนมากขึ้นพื้นที่การเกษตรน้อยลงเนื่องจากเมืองมากขึ้นคนจะแย่งกันกินวันหน้าผมยังเชื่อว่าอาชีพเกษตรไปได้สวย เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรอีกนานแค่ไหน มนุษย์ก็ยังคงยังต้องกิน
การปลูกขึ้นช่ายนั้นต้องรู้จักเรียนรู้เอาใจใส่ จึงจะประสบความสำเร็จ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในอาชีพการปลูกขึ้นช่ายนั้น คุณบัญชาหนูเล็กก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำอีกด้วยนะคะ สงสัยเราสองคนนี้คงต้องปลูกกันสักไร่สองไร่นะคะตุล
ใช่แล้วค่ะพี่ปุ๊กค่ะ
แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามลุ้นตามให้กำลังใจนะคะ The Farmer เกมเกษตรกรการวันนี้โอ้โหบรรยากาศนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะคะมีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้ากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ